สวัสดีครับพวกผมนะครับผมเพจถ่ายไปเรื่อยๆ Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับ ว่าพวกเราจะไปถ่ายใส่เฮ็ดหยังกันนะครับนี่พวกผมก็หยุดงานกันไปแค่มาได้ฝนตก มาหาปลาครับหาปลาบืน สิพ่อได้ฝนแรงมาครับไปเบิ่งกันนะครับเด้อ มามา
เอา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  ซูมซักสิเราปึกเอ้ย เอา
เดี๋ยวปิ้งกันเดี๋ยวปิ้งเดี๋ยวทอดอยู่
ไปยังไปยัง
เสียง
ไปเชียงบ้านไหน
เสียงหน่อย
กำลังเบิร์น อยู่ข้างล่าง
แบบหลายตัวพี่พี่ตามไปไปตามไปเร็วแบบหลายตัว ขอทักเธอเดียวได้สี่ตัว จะท่ายอยู่บ่นี่ จะได้มันสิออกท่ายอยู่บ่
มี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 พูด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายเรื่องซุ่มไปเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ซุ่มซุ่ม
เอาเอา
อยู่ตีนอยู่ตีน โอ้พี่น้องพี่น้อง
แต่ซุปยังมีสามตัว
มามาเป็นแก่ง โอ้พี่น้องพูนพูน
ทักแค่เดียว ทักแค่เดียวได้เบิดแก่งเลย
โอ้เมื่อกี้นะ เบิดแก่งเลย
เออ
โอ้โห แต่แก่งหวานแห่งหลายเนาะ
เออไอ้แต่อีกตัวนึง
นี่พี่น้อง เต็มแงงเหรอ ถอดเกือบก็มาพี่น้องถอดเกือบก็มา มาแล้วมาแล้ว
บ่อยู่ บ่แข็งบ่อยู่
นี่พี่พี่
มันออกดิ ซุมมันใหญ่โอ้ย ที่ละ ตำพุง
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก มันตายแล้วมันหันมันเหยียบมัน
มันตาย ผู้ใดคือมวนแต่ว่าห้องเพลงกูตัวอยู่
บอกไปนำนี่เหรอ
ฮะ สวัสดีครับผมมันนี้มาหาปลาเลยครับผม
ไก่โพด
มาหาปลา เนี่ยนี่ จริงว่ะหาหัวดาวเลย สิพ่อได้ปนมาครับมันนี่นะมาหาปลาปนปลาเข็งนะครับ มันนี่เพลงงานไม่ได้นะมันหยุดงานนะ เลยอยู่เสียวเป็นออกมากินได้ยา คนแถวโรงพยาบาลเฮานะครับ ว่าเฮาบ่อึดหยังกินนะครับเจงกินได้กินเบิด ถ้าเบิ่งกันพี่น้องสิได้พวกมันได้ แต่เห็นลีพยายามลีไม่ได้ดอก ลักลักจับนี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้อง อุ้ยออกพี่น้อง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  พี่น้องพี่น้องพี่น้องปลาเค็งหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ล่ะนี่ปลาเค็งหน่อย ถ้าเขาบ่กินก็ได้เด้ครับบ่กินเขา
ใส่ใส่ไปทิ้งหน่อยใส่
ไปเฮ็ดเงียบ เฮ็ดเงียอันเงียใส่นกเจ้าก็ได้ครับ เงียใส่นกเจ้ากิน นะครับมา นี่อุปกรณ์พิเศษเพราะว่าช่วงมันหลอดนะครับ ไม่ไม่ บ่อยู่ว่ะ ลูกพี่พวนแตกเลย พี่พวน
อ๋อ
มองนี้นะครับมองมองนี้ก็ถือเป็นมองศูนย์พักคอยครับผม ศูนย์กักตัวโควิดนะครับอำเภอเมืองสามสิบครับผม จากนี้ที่เป็นพระป่าบ้านของบ้านนุ่งครับของเป็นบ้านนุ่งบ้านม่วงครับเป็นพระป่า พวกทิศอันพวกนี้อันมานะครับเพราะว่ามากักตัวก็จะมากักตัวนี่แหละครับ กักตัวมาพักคอยกักตัวโควิดนะครับ ผม ที่นี่ละ เขาไปผ่านมาทางนี้เขาก็ แวะเพื่อนเลยใช่ไหมเพื่อนไม่มีคนอยู่แล้วครับเพื่อนปวดปวดไฟเพื่อนแล้วครับเจ้าดิ ปวดไฟเพื่อนแล้วเพื่อนกลับบ้านกลับจองเพื่อนหน้า นี่ผมเลยมาหาปลาหาปูหาปลาเลยครับ มาพี่น้องมามา
บิ๊กบิ๊ก
ปลาบ่
พูนพูนเห็นบ่บ่พูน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 
เอ๊ะ
นั่นนี่อุ้ยตัวใหญ่นั่นน่ะ
ปลาบ่
น้ำไหลบ่นั่นปลาหรือน้ำไหลนั่นปลาปลาบิ๊ก ถอดเกลือถอดเกลือเลย พอไปนี่ละพอไปนี่ละ พูนพูนพูนบิ๊กพูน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  ไปเลยปลาเค็มหลายตัวนึง
ไป
พูนพูนไปพูนเลยพูนพูน อันนี้นี่มันลอยอยู่นั่นบิ๊กข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าปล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 ากันเร็วเร็วเร็วเอ้ย
ไปไป
ปลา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 บิ๊กปลาปลา จับจับจับ เร็วเอ้ยตัวดึงเลยน่ะ อุ้ยสองตัวป่ะบิ๊กบิ๊กบิ๊กนี่นี่นี่เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม บิ๊ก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  นั่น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  อันนั้นอยู่บวกอยู่บวก พี่บิ๊กเห็นว่าปลานี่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 เออ
ออกได้มันตัวหน่อย
ไปยังไงบ้างมาหัน
ได้อยู่
บิ๊กเห็นละพูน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 ถนนนั่นพูน
อยู่ข้างหลังเนี่ย
พูนพูนสองตัวเห็นด้านหลังกัน
ออกได้มันตัวหน่อยพูด
บิ๊กเห็นบ่บิ๊กบิ๊กพูน หลังสองตัวแล้วนั่นละ เร็วเร็ว จับเลยจับเอาจับเอาเออ
นี่แหละครับพี่น้องปลาเข็งครับผมปลาเข็งเขาอยู่กันสีนะเพิ่นก็จะบืน บืนมากครับ นี่ตัวนึงครับพี่น้อง บ่ท่านครับ หานี่นะครับแล้วก็ขึ้นมาอีก นี่ตัวนึงครับพี่น้อง โอ้ ท่านนี่ล่ะ โอ้ พอได้อยู่พี่น้องมาค่าเดียว ปลาปากก็มีพี่น้อง มีปลาปากน้ำ ครับผมวันนี้มาพ่อเฮ็ดครับมาพ่อเฮ็ดนั่นเพื่อหาแนวใส่เฮ็ดครับ ไปจองมีบ่ โอ้บ่มีเว้ย เกี่ยวแล้วเนาะนี่นี่ ไปจอง เป็นเป็นแนวกินครับ ครับพี่น้อง พี่น้อง นี่เฮ็ด เฮ็ดน้ำหมากพี่น้อง เฮ็ดน้ำหมาก พอได้แกงนะครับ นี่พี่น้อง เฮ็ดน้ำหมากพี่น้อง เฮ็ดน้ำหมาก เออเดี๋ยวที่เขาไปเอา
ดิกดิก
เออ
ดิก
เออ
เอาละหาหาปลาพ่อเฮ็ด
หาปลาห่วงเฮ็ดได้ นะพี่น้อง ทวน มาได้เฮ็ดพร้อมเลย เฮ็ดน้ำมา ต้อง สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมมาค่าเดียวครับ บอกว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อกับเก่ากินดอกครับดิมื้อแลงเก็บมีแนวกินแล้วครับออกมาหาฝนตกสิไปหาบักหอยตัวครับผมหาบักหอยบักหอยเขียตายบักหอยเสื้อดีหอยโข่งนะครับ มาเลยครับรถรถ มาเลย นี่แหละครับ ไปหาบักหอยทางคุณนะครับ หาบักหอยต่อพี่น้องมาพี่น้องเด้อ มามาเบิ่งกัน โอ้ เอาละครับ นี่ก็พ่อแรงครับแรงบอกไม้ขี่กระต่ายบ้านเฮาครับ บอกไม้ขี่กระต่ายพอเบิ่งกันพี่น้องตอนมันหน่อยมันอยู่กันจังไดนะ นี่ครับ บอกไม้ขี่กระต่ายครับผมนี่ เห็นป่ะ นี่ครับ มันหน่อยๆนะครับนี่ ตัวน้อยๆมัน นี่ครับผม นี่ก็เราบอกไม้ขี่กระต่าย ถามไงก่อนจะสิมาเอานะครับนี่ นี่ครับ มันเริ่มใหญ่เป็นจังซี่ นี่ผมก็ได้เก็บไปนะครับม้วนม้วนซ้ำนี่ ผมหาเก็บม้วนซ้ำนี่ไป พอเขาจะไปแกงนะครับ เอาไปแกงใส่ปลาก็ได้เอาไปต้มกินกับบักหอยก็กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับผม หอยขี้กระต่าย ผมหาหน่วยหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่มาแล้วครับ นี่ครับ อุ้ยปลาไปแล้วครับผม
อุ้ยบิ๊กบิ๊ก
อุ้ยจะตายอะไรเถอะ ไปหน่อยครับ เอาสุดท้ายครับผมเอากำมนิกาคลิปของเขากะยาวแล้วเนาะ กะย่างมากจากพูนออกมาผุนเลยอันนี้ก็ทางเขาบ้านนี่ครับ มันต้องยุ่งครับผม ตอนนี้มันเสียเสีย แต่วันนี้กะฝากได้นะครับฝากช่องไทยไปเรื่อยๆ Channel ครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามน้ำเด้อน้องใหม่ครับผมอยากหัดเฮ็ดเพจนะครับว่างๆผมจะมา เฮ็ดหาคลิปหากินให้เบิ่งไทยไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผมกราบสวัสดีครับ